รายการค้าวันที่ 27 มกราบันทึกใบเสร็จรับเงินค่าบริการเป็นเงินสด เข้าที่ระบบลูกหนี้ กด Workflow เลือกใบเสร็จบริการ กดโอเค กด F3 เพิ่ม เปลี่ยนวันที่เอกสาร 27/01/58 ลูกค้ารหัสใส่จุดกด Enter C2 กดเลือกค่ะ คอลัมน์ P ใส่จุดกด Enter SV กดเลือกค่ะ เลขที่ ใส่จุดกด Enter กดเลือกค่ะ บันทึกภาษีหัก ณ ที่จ่าย เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ ใส่จุดกด Enter เลือกวิดีโอค่ะ เลขที่ 06 ตัวค่ะ 2 เลขที่อ้างอิง 2001 เงื่อนไขการหักภาษี 1 ค่ะ หัก ณ ที่จ่ายตามมาตรา 1 ยื่นภาษีวันที่โอเคลำดับในรายงานภาษี 04 ตัว 2 ประเภทเงินได้นะคะ ค่าบริการ อัตราภาษี 3% ค่ะ เรียบร้อยแล้วกด save ค่ะ เรียบร้อยแล้วกด F10 บันทึก บันทึกอีกครั้งค่ะ No กดออกค่ะ
ลากไส้มาก